อืม อืม สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้มาสวนน้าเสมตั้งนาน วันนี้จะพามาชมไม้กันนะครับ อัปเดตไม้กันหน่อย สวัสดีน้าเสม
ครับสวัสดีครับ
แฟนๆคิดถึงน้าเสมบอกให้มาให้มาโอ้โหน้าก้องก็ไม่มีเวลามาจริงๆ ทำงานอยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้มันยังไงอะ
เชื้อมันเยอะ
ครับ
เราไม่อยากจะมาเดี๋ยวมันเป็นการแพร่เชื้อไป
เอาช่วย ประชาชนก่อน
นี่กำลังทำอะไร
แล้ว
ล้ออะไรเขาเรียกล้ออะไรอย่างนี้
ทำแพร่ไหม
โพต้นนี้เหมือนจะเคยได้ยินว่าไปขุดมาจากเนี่ยแถวหน้าบ้านเหรอ
ตรงสะพาน
สะพาน
สะพานนี่ไง
อ๋อเพื่
มันอยู่ซอกสะพานพุ่งก็
อนเพื่อนเห็นสะพานอ๋อ
ต้นไม่ใหญ่พ่อมาต้นเท่านี้เท่านี้แหละเท่านี้แหละเท่านี้
โอ้แล้ว เลี้ยงยังไงกี่ปีเนี่ยมาอยู่เป็นกี่ปีที่มันถึงใหญ่อย่างนี้
เอามาปลูกไว้ก็ดินก่อน
อ๋อ
ปลูกไว้ก็ดินก่อน
ไม่ต้องรีบร้อนค่อย
ก็ ไล่ปี ไล่ปีไม่ได้จำเวลาด้วยแต่ไล่ปี
ๆ
แล้วเวลาเรา มีเวลาหรือว่า จะทำเราก็ไปเอามา ไปลองเอามา
ก็คือเหมือนว่าเรามา ก็ปล่อยไปก่อนเลยมันจะให้มันฟูๆไปกิ่งไปอะไรก็แล้วแต่
เป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็ปล่อยไว้ก่อนนะนั่นเราก็ค่อยมาเลือกเอามาดูว่าเราจะมาเล่นโปรเจกต์ใหม่ อะไรก็ว่ากันไป
ถ้าเรามาแล้วเราเลี้ยงเลยนี่มันจะดีไหมหรืออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนอะดูดีกว่าเนอะดูมัน
ถ้าเอามา
เนี่ย
เลย
ปล่อยไว้มันดูใหญ่มันดูสวยเนี่ยดูสิ
ถ้าเอามาเลยไม่ไหม้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่รากมันก็ยังไม่แข็งแรงไม่ยึดอะไรเท่าไหร่ ควรจะเอามาใส่ภาชนะไว้สัก2-3 ปีก่อน
หรือไม่ก็ลงดินหรือไม่ก็ภาชนะใหญ่
ใส่ภาชนะไว้ก่อนใหญ่ๆหน่อยให้มันเจริญเติบโตจนรากจนต้นมันแข็งแรงมัน
ๆให้
สัก2-3 ปีแล้วค่อยยกมาทำ ควรจะตึงวัตถุดิบไว้ก่อน ตอนก็ได้ครับกิ่งตอนก็ได้
อืม
กิ่งตอนหรือเราไปตัดกิ่งมาชำก็ได้โพมัน
อืม
ชำกับทรายกับขุยมะพร้าวก็ผสมกันก็
อ๋อ
ตึงง่ายรอดง่ายแล้วก็ตึงไว้ก่อนครับ แล้วได้ปี
นี่แต่ต้นนี้เขาก็เอ็นสวยนะดูกันนะ
ก็
อย่าโทษ
ครับจะคือปรับส่งแล้วธรรมดามันก็จะ
เขาเอ็น
ไม่อยู่
คล้ายๆอะไรไงมีสองต้นเหรอหรือยังไง
ครับเขาจะอยู่ลักษณะนี้อยู่ลักษณะนี้แล้วก็ตรงๆแล้วก็
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ปรับมาแล้วก็
จับเอ็นหน่อยหนึ่งแล้วก็
เลี้ยงกิ่งขึ้นมา
เล่นกิ่งที่มัน
อืม
หล่นลงมา มันเป็น งานดีไซน์นะครับงานดีไซน์ก็ ยังไม่เสร็จหรอกอันนี้สักไล่ได้ปี
อืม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 
หน่อย แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนถ้าเกิดว่า ไม่เริ่มลงมือไว้เลยเนี่ย มันจะช้า
ใช่อืม
ต้องทำไว้ก่อน
ไม่ได้มานานพาชมสวนนี่ดิมา
ครับผม
ค่อยๆเดิน นี่ ไม่ได้มาตั้งนานดูดิมาดูต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ครับ ก็มันยังไม่เสร็จหรอกครับก็
โอ้โหนี่เข้าใจทำหากระถางนะ แม
กระทั่งนี้เจอมาที่
่
กองขยะเขามาทิ้ง
อืม
เห็นมันใช้ได้ก็เลยเอามา
นี่เลี้ยงประมาณ เลี้ยงประมาณแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละครับก็
เนี่ยนะสักสองนะสองพุ่ม
ครับ
สองพุ่ม
ก็มีเนี่ยที่ต้องทำก็คือว่า
<coughs>
ตรงนี้ส่วนนี้เราน่ากลัวจะต้องเอาออกนะครับให้แล้วก็เล่นทำซากนี้ให้มันบิด
ตรงนี้เขาเป็นร่องอยู่แล้วนะ
ตรงนี้นะน่าจะเอาออก
ร่องธรรมชาติ
ตอนนี้ยังให้กินอาหารนี้ก่อน
อ๋อช่วยกันก่อน
แล้วรอไอ้ตรงพวกนี้มันใหญ่ลงไปกินอาหารก่อนแล้วเราปรับทรงมันนี้มันได้อยู่ทรงนี้
อืมอืม
เราจับมันเอ็นลงมา
นะ ถ้าไม่มีก็จะดูนะนะ นะ
ไม่มีส่วนนี้
อ่า
นะให้มีแค่นี้แล้วคราวนี้ซากนี้ก็ต้องมาเว้ามา
อืม
ปาดเอามาเจียเอาก็ได้มีเครื่องเจียก็ไว
แค่ซากแค่นี้ก็สวยแล้วล่ะสวยแล้วสวยแล้วธรรมชาติของมัน
คือมีคนมาถามว่า ผมก็บอกว่าไม่ได้จำกัดเครื่องมือนะคุณมีเครื่องมืออะไรคุณก็ทำได้ หมด
อืมดูเขาเหมือนธรรมชาตินะ ไม้ ที่อยู่ตามธรรมชาติที่เขา
ครับครับ
เอาตัวรอดจังหวะ
แต่มันทำไปเยอะไหมได้ทำไปเยอะแล้วทำไปเยอะ
อืม
คราวนี้มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะไม้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่า
ก็ดูเริ่มมีรูป
มันยัง
มีสวดมีทรงแล้ว
ส่วนที่กินอาหารเนี่ยมันเราไม่ให้กินแซ่มันอาจจะ เราปรับส่งมันเนี่ยส่วนเศษส่วนล่างนี้มันรากทางนี้มันก็จะมากินอาหารเนี่ยมันก็จะช้าๆหน่อย
อืม
ช้าๆหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง คราวที่แล้วที่มาถ่ายเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นทรงเท่าไหร่
ก็ ไม้มันตอนที่มาถ่ายนะมันยังกองแข็งอยู่ครับ
เริ่มเลี้ยงอะไรเงี้ย
แล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำยัง เละเทะทะยัง
แล้วกิ่งนี้กิ่งโดโดเนี่ย
ก็เลี้ยงให้ยอดมันใหญ่ขึ้นไปอีกสักหน่อยครับ ใหญ่ขนาดนี้อีกสักหน่อยแล้วเราค่อยตัด
อืม
นิดนี้ <laughs> เลี้ยงอีนี่ครับเพราะมันได้จะจบแล้ว
เอาแค่ตรงนั้นนะเดี๋ยวชี้ใหม่ดิ
เนี่ยตัดนี่ใช่ไหม
อ๋อแค่นั้นนะ
แล้วก็จะเลี้ยงนี้ขึ้นมาแค่นี้เราก็จะพอแล้วน่าจะพอแล้ว
อื
น่าจะพอแล้ว
ม จำได้มันคราวที่แล้ว แค่โค้งๆอะไรไว้นิดๆหน่อย
ก็จะใช่ครับว่าเราทำงานแล้วก็ตั้งไงแล้วก็ตัดไว้ก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเอา แขนงช่วยๆไว้
ๆอืม
เลือกเอา แขนงที่ช่วยๆไว้ แขนงที่มันคดๆอะไรเนี่ยเราตัดไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาตัดแต่งมาเลือกภายใน เวลาเราเด็ดใบออกหมดเนี่ยอย่างต้นนู้นนะเด็ดใบออกหมดเราก็จะมีโอกาสได้เลือกแขนง
อืม อืมอืมอืม
ง่าย แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ทำให้มัน เป็นพุ่มๆไว้เราจะไม่แขนงมันจะไม่ค่อยที่ นี่มันต้องมาเลือกอีกแล้วก็มาทำแพร่ท
มอ
ำไปเรื่อยๆครับ
อืมความสุขนะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยชั่วโมงสองชั่วโมงพักผ่อน
ความสุขอยู่กับบ้านครับเล็กๆน้อยๆ
อืม ไม่ใช่ เพลินๆดี
ใช่ เอาแค่มีความสุขอยู่กับบ้านพอ
นี่ ดูต้นนี้ต้นนี้ โอ้ต้นนี้เลี้ยงหลายชั้นเลยนะ
ครับ แล้วอย่างให้
เลี้ยงอะไร
อีกสักหน่อย
อืม
เลี้ยงไปเรื่อยๆอีกสักหน่อย
นี่ใบข้าวร่วงแตกใหม่เนี่ย
แล้วเอาเด็ดมันออกตัดมันออกนะครับ ให้มันแตกใหม่แล้วเราค่อยมาเลือกยอดที่จะเลี้ยงใหม่อีก
อืม
เนี้ยทำเลือกตัดอยู่อย่างนี้
อืม
มันปุ๊บปั๊บมันก็คงไม่เสร็จภายในปีสองปี
นี่
ทำมันออกไปเรื่อยๆ
ไปดู หมักเม่ากันหน่อย คิดถึงต้นหมักเม่า ทางนี้ทางนี้ เลาะไปทางนี้เลย
แล้วก็ สภาพแต่ละคนไม่สมประกอบสัก
อายุก็ไป
ครับ
คนเราไม่มี โลกเป็นลาภอันประเสริฐ
แต่นี่เคยมานี่ได้ปีเดียวที่น้าก้องมาถ่ายไว้ นี่มาข้าม1 ปีจากเพาะเมล็ด
สุดยอดเลยเอาเม็ดยัดไว้ใช่ไหม
ก็เอาเม็ดใส่ไว้
ใส่ไว้อันไหนติดอันไหนขึ้นก็เอาเม็ดต้นนั้นนะ
<laughs> ครับ ครับครับ อันนี้เป็น โปรเจกต์ของภรรยา
อืม
โปรเจกต์เข้า
เข้าท่านะเนี่ย กินก็ต่อเอง
ไก่หินก็เอาก้อนเล็กๆก็มาต่อกัน
อืม
แล้วต่อกันแล้วก็เอาเม็ดมะขาม ใส่ไว้ก็เข้าคนคิดไอเดียดิ
อืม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 
แต่เราคน
สวยสวยสวย
ทำคนดูแล
มันเริ่มมันเริ่มมา
เขาแค่คิดแล้วเราทำ
มันเริ่มมองเป็นส่วนหนึ่งกันละกับก้อนหินกับก้อน
เขาชอบแบบว่ามันก็จะอยากได้ไม้บนภูเขา
อืม
บนภูเขา สูง
ก็นี่แหละ เอาเด็ดยอดอ่อนไปทำกับข้าวได้แล้วนี่ ไปงี้ไปงี้ อันนี้ก็สนปฏิพัฒน์
ครับ
อ่า ไปเข้าร่มเข้าร่มเดี๋ยวผิวเสีย นี่จิมจิม เล็กๆไซส์เล็กๆอ๋อตะโก
ก็ เบื่อเบื่อก็มาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวมาชม
โอ้โห ไกลไกลเห็นไกลเนี่ยเดี๋ยวไปดูงี้ก่อน
มากัน
อืม นี่มะขามไซส์เล็ก
ค่อยๆไปค่อยๆไป
จ้ะ
เดินยากหน่อยมันมีเกะกะ
ว้าวนี่ต้นนี้ต้นนี้นี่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  หมากนะเสมนี่
อุ้ย ผมจะไปไม่รอดแล้ว
<laughs> โอ้โหดูซากเขาต้นนี้สิ
ครับ มันก็ยังต้องทำอีกอะไม้ตัวนี้มันแต่มันมีเนื้องานเยอะ
อืม นะเลี้ยงไว้แค่ตรงนี้พอ
อ่า
บริเวณนี้พอ
มันมีเนื้องานให้เราทำเยอะเลย
อืม โอ้
ถ้า
สมบูรณ์มากเลยดูดิ
ใช่ใช่
กิ่งเกิ่งขึ้นมาเต็มไปหมด
มีเนื้องานให้เราพอทำได้เยอะแล้วแต่มันก็ต้องมาแล้วค่อยมาคิดว่าเราจะเอาส่วนไหนไว้ส่วนไหนออก
อืม
ค่อยๆค่อยๆปาดค่อยๆเอาออก
ก็มองไปทุกวันก็นะเดี๋ยวไอเดียเดี๋ยวไอเดียก็ออก
แล้วก็ดูไปตรงไหน ตรงไหนเราจะปาดตรงไหนออกเอาตุ่มไหนไว้อะไรก็ โอ้ยมีทำอีกงาน อีกนานว่าจะ เสร็จ
อันเนี้ยเหมือนกิ่งที่เคยเลี้ยงมานะ
ใช่ครับใช่ใช่
เลี้ยงไปทำซาก
ใช่
อืมเลี้ยงไว้ทำไมเลี้ยงไว้ทำซากนี่เอง
อืมทำซาก
อืม
ปล่อยมันก็เราก็แกะมั่งทำมั่งอะไรไป
อ่า มาดู โอ้โหไม้ด่างครับไม้ด่างครับ
ฝรั่งครับฝรั่ง
ฝรั่งด่างครับเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมานะครับ ไม้ด่างกำลังมาแรงแต่ฝรั่งด่างผมไม่แน่ใจนะครับว่า
ก็นี้ มีน้องๆมา ผมก็ไม่ได้ตอนให้ผมก็เลยตัดยอดให้ไปไปต่อกับต้นขี้นก เอาไปเสียบ
อ๋อ
ต้นขี้นกมาเฮ้ยมาเอาไป
ฝรั่งด่าง
ครับแต่ต้องขับรถมานะผม <laughs> มาเอาไปตัดไปจะเอากี่ยอดก็ไปเสียบต้นขี้นกอ่ะ ถ้ามีตอขี้นกอยู่ที่บ้านก็ไปเสียบไว้
กระแสไม้ด่างมาแรง นี่ตัวนี้ครับ อยู่ข้างล่าง ไก่
ใส่แล้วก็ทำแขนงใหม่
เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ว้าวนี่เล็กๆนี่ เล็ก
ยังไปไม่ถึงไหนอันนี้มันโตช้า
ก็ไม่ช้านะ
โตช้ามากๆเลยเลี้ยงนานเลย
มาแล้วหมากเมาตัวนี้ กำลังใบกำลัง
เริ่มจะแตกมาได้พักแล้วครับ
แหมแดงดีนะ
ตัดเอาใบแก่ทิ้งนะครับแล้วก็เอาปล่อยให้แตกใหม่ ถ้ามาไวกันนี้อีกสักนิดมันจะแบบแดงแป๊ดเลยนะนี่มันเริ่มจะ
เริ่มจะแดงจะกลายเป็นเขียวแล้ว
เคี่ยวแล้ว หมดอันนี้เลยครับถ้าออกใหม่ๆมันก็จะแดงพร้อมกันทั้งต้นเลยด้วย
แล้วกิ่งนี้ยังไงครับเนี่ย
ก็เลี้ยงกันไปให้ดูท่าทาง
ไม่ใช่ จะแตกไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่รู้ครับจะยังมีสดอยู่ไหม
อืม
มันไม่ค่อยพร้อมกันแตก ถ้ามันพร้อมกันพึบทั้งต้นมันก็จะดูดี
อืม
แต่ถ้าตายก็ช่างมันเอาแค่เอาส่วนที่รอดไปมันก็อย่างเงี้ยมันจะมีทิ้งแค่แน่งมั้งทิ้งกิ้งมั้ง
อืม
ไม้ไทยที่แบบ
เกล็ดปลาหมอแคะ
มะม่วงแคะ
ใบก็ผิว
ต้นใหญ่ต้นนี้ โอ้ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวต้องไปขอถ่ายมุมนี้ดีกว่า
มัน ไม่ได้ปลูกหรอกไม้ต้นเนี้ย
มัน
เมื่อก่อนผมมีเกล็ดมะม่วงแคะ อยู่ต้นหนึ่งแล้วผมก็มาตัดแล้วก็ควาดใบทิ้งลงมาอย่างเงี้ย มันขึ้น
อ๋อ
จะรอดจะรอด ก็เลยปล่อยมัน
เขาผิวๆดีนะ
นะครับ เกล็ดมะม่วงแคะใบเล็กดี
นี่ ถ่ายนะเผื่อเพื่อนๆคิดถึงต้นนี้หมากเมา ใบแดง
มันก็มีเดี๋ยวนี้มันก็ ยังพอหาได้มังเมา ถ้าสมมติว่าเราไปเจอต้นมันใหญ่เกินเนี้ยไปตอนนั้นก็ได้ครับไปห้ากิ่ง
ไอ้ต้นนั้นยังอยู่ไหมเดี๋ยวอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังข้างหลัง หมากเบน หรือ ตะขบป่า
ครับตะขบ
ตะขบบ้านมันคือตะขบฝรั่ง
ตะขบ
นี่ตะขบป่าเพราะว่าใบเขาจะเล็ก
ใช่
โอ้
ตะขบหรือทางอีสานเขาเรียกมากขบ
อะไรหนามเตยอะไรใช่ไหม
ครับมากขบหรืออะไรก็เข้าอะไรที่เขาเรียกผมก็
หมากขบ ไอ้ตาลเซียนอะไรใช่ไหมใช่ไหมหรือไง
ไม่ใช่ตาลเทียนกับตาลเทียนมันจะลุกเรื่อง
อ๋อ
ลุกเรื่อง
เห็นนะเพื่อนๆใน
ตาลเทียนอี
YouTube เขาจะบอกว่าบ้านผมเรียกหมากเบนหมากเบน
ก ตาลเทียนมันจะอีกอย่างหนึ่งตาลเทียนจะใบมันๆหน่อยแต่ลูกจะเรื่องนั่นก็ต้น
อืม
จะคล้ายๆกัน ตาลเซียนต้องไปดูทางด้านช้าง
นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
ก็ยังไม่เต็มฟอร์มดีเท่าไหร่ก็
อ่า อืม นี่ไก่
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ มาอัปเดตไกลหน่อย
ทำแขนงใหม่ ยังไม่ได้มาเก็บงานเก็บอะไรเลย
อ๋อนี่ นาเสมเคยบอกไว้นี่
ตัดทำแขนงใหม่
จะเลี้ยงให้กิ่งมันใหญ่ก็เอาใบล่างออกก่อน
ปล่อยพุ่งๆออกไป
แล้วเราค่อยมาเอาออกใช่ไหม
แล้วก็มาตัดใหม่อีก
ตัดแถวนี้ข้างล่างมาอีก
ใช่ห้าตาเรียนออกมาใหม่อีกมันก็จะแบบ
อืม
งุกงิกงุกงิกงุกงิก
อืม ใบเขาแดง สวย
มันมีไล่เฉด ไก่ครับมีไล่เฉดมี
ใช่มันบางทีออกเป็นสี
ผมชอบ
น้ำตาล
จริงๆผมชอบชมพู
เหมือนป่าเหมือนภู ชมพูก็จะผิว
<laughs> ผมชอบชมพูปนส้ม ชมพูและปนส้มอ่ะ
อืม อืมอืม
นั่นจะแบบโอ้ซี่มันจะแบบอย่างต้นนู้นอะชมพูปนส้ม
อืมไปดูกัน ไหนๆมาก็ถ่ายท่านมา
ชมพูปนส้มมันจะซี่มันจะแบบน่ารัก
นี่ หมากเล็กหมากน้อยนะเสม
ก็มีน้องๆมาก็บอกว่าไก่มีกี่ซี่บอกโอ้โหสารพัดเลยครับ
ใช่ใช่
สารพัดซี่แล้ว ถ้าทางอีสานนู้นก็สวยมากเลยไก่ใบแดงอันนั้นแดงจัดแบบแดงแป๊ดเลย เห็นอะไรยังอยากได้ยอดมันได้กิ่งมาก็ เอามาขยายพันธุ์
นี่ มาทีไรก็ต้องถ่าย ตอนนี้เกาะหิน
อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มประทับ
นะ
ยังไม่เต็มร่าง
อ่า ใบเขาเริ่ม
กำลังเริ่มประทับยังไม่เต็มร่าง
มาทีไรชอบดู ต้นขาวๆดีจัง
ไก่มันก็เป็นมีเป็นเสน่ห์แบบไทยๆ
เดี๋ยวย้อนมาทางนี้เดี๋ยวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
เสน่ห์แบบไทยๆ ครับ ทีนี้ก็ไม้ไทยนะต้นเนี้ย เสน่ห์แบบไทยๆเหมือนกันไม้ไทย
เดี๋ยวผมลืมชื่อเขาอะ
สบู่เลือด
สบู่เลือด
ใช่สบู่เลือด
โอ้
น่ารักดีมันเลี้ยงแบบสไตล์บอบ็อกอะ สไตล์บอบ็อก
เบาบับเบาบับ
อ่า
เบาบับ
นั่นแหละบอบ็อกอะไร
เบาบับ
สไตล์นั้นนะออกสไตล์นั้นนะ
เคยเห็นต้นจริงแล้วนะไปที่ เขาค้อมีอยู่สวนเขาขาย
อย่างบอบ็อกในแอฟริกาหรือบอบ็อกใน
อ่า
อะไรนะมาดากัสการ์เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมัน
ผมรู้จักไอ้เบาบับนี่ตอนที่เขาจัดงานในสวนอะไรที่เชียงใหม่อ่ะที่เขาเอามาลงกันโอ้โห ผมจะเลยรู้จักว่าอ๋อตรงนี้มันชื่อเบาบับ
มันมีไอ้นี่สบู่เลือด แล้วก็มี อีกชนิดหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆสบู่เลือดเขาเรียกอะไรบอระเพ็ดงวงช้าง
นี่ตอนมันมามันใหญ่อย่างนี้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ใหญ่ครับหัวนิดเดียว
เออ
แล้วเวลามาเลี้ยงแล้วเขามาขยายหัวขยายต้น
เดี๋ยวโทษนะ โอ้แข็งดีนะ
ครับ ข้างมันเป็น ใน
เข้าใจทำทวดทำทรง
เพราะว่ามันเป็นยาแพทย์ไทยโบราณเนี่ยเขาไปทำเครื่องยานะ เครื่องยา ก็เล่นสไตล์
สวย เออมาทำเป็นบอนไซก็ดูน่ารัก
ก็ไม้ไทย
อืม
มันจะมีตามหัวไร่ปลายนานะ
อืมอืม
สมมุติว่าคุณไปเจอมันจะเป็นเท่าขึ้นมาในดอกมันที่ม่วงๆข้าวๆม่วงข้าว
ประดับสวนไว้ก็น่ารักดีเออ
แล้วเราก็ไปแคะตามโคนนะมันจะเป็นหัวๆนะแล้วก็หัวเอาหัวรากมันนะมาปลูก เอามาปลูก
ใช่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 
แล้วมันก็จะเริ่มแตกขึ้นมาแต่นี้มันมาอยู่กับผมหลายปีแล้ว สบู่เลือด
อืม
มันห้าส่งอย่างอื่นมาเล่นดูได้ มันมีรากไล่ เป็นวัชพืช
ไอ ที่ว่าบัวบกโขดก็อีกแบบหนึ่ง
<laughs> บัวบกก็จะเป็นหัวแบบครับกลมๆใบกลมๆ
กลัว กลมๆอืม
ใบกลมๆเป็นหัวๆ แต่นี่มันก็เป็นไม้เท่าเหมือนกันไม้เท่าแบบแต่เราไม่ได้เลี้ยงให้เท่ามันยาวอะไรแล้วก็ตัดไว้
อ่าเขาท่าเนี่ย
เลี้ยงแบบเอาไปแค่ความสุขนิดๆหน่อย
ไกลต้นเดิม
ๆครับยังไม่ได้ทำเรื่องนี้เดี๋ยวปล่อยกันให้ปีใหม่แล้วค่อย
อืม
ตัดแค่นั้น
เพื่อนๆสนใจก็มาเที่ยวกันมาดูต้นจริงกันนะครับ มาเดี๋ยวย้อนไปตรงนี้หน่อย เห็นใบโอ้โห
นี่แหละสิ่งที่ผมชอบชมพูปนส้ม
นี่แหละ เนี่ยโปรเจกต์นะเสมต้นนี้
ชมพูปนส้ม
ไก่อุ้มหิน
จากระยะเวลาที่นักกล้องมาถ่ายไป1 ปี
นั่นแหละเลย
1 ปีครับแต่ก็มาเป็นสภาพเนี้ย
นั่นแหละเป็น
อีตอนนี้ที่มาถ่ายมันยังโดโด
นี่ก็หนึ่ง ในเหตุผลเหมือนกันที่ว่าทิ้งช่วงมาก็อยากจะมาให้มันมาอัปเดตให้มันเห็นอีกแบบไปเลย
ใช่มี ผมเคยสร้างไว้ว่าอีก5 ปี
<laughs> อีก5 ปีก็ไม่ถ่ายใช่ไหม
นี่ก็เรียกอีก4 ปี
ฮ่าฮ่า
เรียก 4 ปีแล้วนะเรียก4 ปี ว่ามันจะเต็มร่างเลยประทับเต็มร่างเลยมันจะเป็นยังไง
ไปดูใกล้ๆนี่การทำกิ่งของนักเสมเขา
แต่ขณะนั้นมามันยังไอ้ตรงนี้มันยังพุ่งปูด
ใช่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 คลิป
กิ่งตรงนี้ยังแบบไม่มีอะไรเลย
ไปดูต้นเก่าได้นะครับเพื่อนๆอยู่ในคลิปเก่าไปดู
ครับ แต่ซี่มันน่ารักจริงๆนะ
นี่
ซี่มันแบบชมพูปนส้มเนี่ย
มาดู
ซี่มันถูกใจ แฟนผมก็ยังถูกใจซี่ต้นนี้เลย ชมพูปนส้ม แต่ก็ มันมีทางอีสานนั่นก็แดงแดงจัดแต่ผมเคยเห็นในคลิปทางไข่ไม่รู้ แต่แดงโอ้โหแดงถูกใจอ่ะ
สวยนะใบเขานะ
ใบชมพูใบที่มันสวย
แล้วเอามาเกาะหินอุ้มหินอย่างนี้
ใช่ใช่
ยิ่งเข้ากันใหญ่เลย
ถ้าทำไว้ไล่ๆต้นน่ะเวลาเรา ตั้งไว้ในส่วนเรานะทำไล่ๆต้นเวลาเราตัดพร้อมกันมันแตกพร้อมกันมันจะเปลี่ยนซี่ให้ในส่วน ให้ดูมีซี่สั้นขึ้น
ใช่ใช่ ไม้สีเนี่ยมาตัดกับสีเขียวจะทำเป็นหนึ่งในการจัดสวนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ มันเป็นไม้ใบซี่อีกอย่างหนึ่งในช่วงใบอ่อนนะช่วงใบอ่อน
ใช่ ใช่ จัดสวนแล้วมีแต่สีเขียวอย่างเดียวมันก็ดูไม่มีอะไรมาตัด
แล้วมันเป็นไม้ไทยมันทรงคุณค่า ก็
โอ้โหเสม
ถ้าจำได้ว่าอีกต่อ
อีก 5 ปีอีก4 ปีละ
ใช่อีก4 ปีเนี่ยผมว่าอีก 4 ปีมันจะประทับได้เต็มร่างอ่ะ
ดูสิ ดูเป็นตัวอย่างนะครับน้าเสมก็ทำกิ่งนี่ไง
ก็กิ่งก็เราก็ดีไซน์เอา มันใช้เวลาในการดีไซน์ด้วยนะไม่ใช่ว่าทำวันเดียวเราค่อยๆมองครับค่อยๆมอง มองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีก ไม่พอใจค่อยเอาออก แต่ก็ส่วนไหน
น้าเสมใจเย็นค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ
มันขาดหายไปเราค่อยเติม
เป็นรูปเป็นร่าง
ไหวไหมล่ะ
ไวไวไวแล้วแถมก็นี่ประทับใจสุดก็คือเนี่ยเลี้ยงอยู่แค่เนี้ย
ดินก็ไม่ค่อยจะมีกิน คือมันไม่ได้กินอะไรมาก อยู่ให้แบบกว้างๆแบนๆไว้อะเนี่ยนี่ก็ถึงผืนแล้วเนี่ยผืนปูนนี่ ไม่มีอะไรเลยนี่ก็ผืนปูนเนี่ยแทบจะมีแต่ราก
รู้สึกว่าเนี่ยจะเหมือนไอ้ผักตบหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ครับครับ ผักป้องที่ผักตบที่ผักป้องที่เขาลอกจาก คลองนั่นแหละครับ
ผมชอบรากเขาชุ่มดิ
ที่เขาเอาแมคโครตักขึ้นมากองไว้ครับ รอให้มันผุก่อนแล้วเราค่อยไปเอา แล้วมันจะ ถ้าเป็นผักตบจากคลองเนี่ยจากอะไรมาผุแล้วเรามาเลี้ยงหมาเนี่ยมันจะมอสมันจะขึ้นแบบโอ้โห
นะ
แฟะออกไม่ไหวอ่ะ
ขึ้นเองเลย
ครับมันขึ้นเต็มหมดเลย แฟะหญ้าแฟะอะไรเนี่ยมอสมันจะติดออกมาเยอะแยะเลยมันขึ้นเอง แล้วมันก็จะทำให้ดินมันชุ่มชื้น รดน้ำวันละหนก็พอ
อืม
ดินผักตบเนี่ยครับ
อ่ะถ่ายตอนนี้เยอะๆนะ ชักจะร้อนแล้ว
1 ปีผ่านไป
จึงปีผ่านไปก็
ใช่
คุ้มค่า
ไหวมันโกหก
แห่งการรอคอย
ก็เรียกเวลาอีก4 ปี
ผมก็ รอดูอยู่ตลอดนะเนี่ย
รออีกสี่แต่กล้องรออีก4 ปี
รอดูตลอดมันอนาคต
แต่ปีหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปอีก มันก็จะเริ่มเก่าแก่ขึ้น ปีต่อไปก็เริ่มเก่าแก่ขึ้น ไม่มี
อืม
ตอนเมื่อปีที่แล้วต้นมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
มองได้รอบนะตอนนี้
นี่ต้นมันจะแบบว่า
นี่มันเริ่มรัดเริ่มอะไรเป็นอะไรมันเป็น
โอ้โห ตอนแรกมาปีที่แล้วนี่ยังพวกนี้ยังห้างหินอยู่เลยแต่ตอนนี้แบบ
ธรรมชาติเขาไง อ่า เนาะ
ใช่
แสดงว่า
แน่นซะแบบ
ผักตบนี่ใช้ได้เลย
ใช่ใช่ดินผักตบ
ไก่กับต้นไก่นะเพื่อนๆ
วัสดุที่มีใน ดินผักตบเนี่ยเอามาใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
อืม
ที่มันผุแล้วนะ วัสดุที่เรามีอยู่ในประเทศเราหาง่ายๆไม่ต้องซื้อ
ถูกต้อง
ไม่ต้องซื้อ
ถูกต้องนะเสง โอเคนะครับเพื่อนๆร้อนแล้ว เดี๋ยวจบด้วยต้นไก่อุ้มหินนี่แหละครับเดี๋ยว วันนี้ก็ถ่ายให้จุใจเลยเพื่อนๆที่รอคอยกัน
จะมากันไล่คนแล้วครับก็บอกว่าอันไกลมั่งอะไรมั่งโควิดมั่งบอกเอามาให้มันหมดโรคหมดภัยก่อนแล้วค่อยมาก็ได้ไม่ ครับ
บ้านเราก็ไงตลาดแล้วก็มา
ใช่ใช่บ้านเรามันยังอันตรายอยู่เดี๋ยวให้มัน
แล้วก็ไปที่ด่านช้าง
ซาซาโลกลงหน่อยแล้วก็คุณมาเที่ยวได้
เดี๋ยวจบที่ใบที่ผิวนะ
มามีอะไรก็แบ่งปันกันได้ครับแบ่งปันกันได้หมด ขอบคุณก็ น้องๆเด็กๆมากัน เห็นเราเดินไม่ไหวก็เอายามาฝาก
หัวใจสุดยอด
ใช่ เห็น เราอยู่กับบ้านก็เอาผักมาฝากผักออร์แกนิกปลูกเองเอามาฝากก็ขอบคุณมาก
โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ